สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะครับ ประจำวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบหก ครับ วันนี้เรามีประเด็นที่เอ่อต้องบอกว่าร้อนแรงมาก แล้วก็สะเทือนไปทั่วตลาดการเงินสหรัฐเลย ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องตัวเลขเงินเฟ้อหรือว่าทิศทางดอกเบี้ยโดยตรงนะ แต่เป็นเรื่องที่ใหญ่กว่านั้นมากครับ คือการงัดข้อกันระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์กับเจอโรม พาวเวลประธาน Fed สำหรับพวกเราในโลกคริปโตเนี่ยการสั่นสะเทือนแบบเนี้ยคือสัญญาณที่ต้องจับตาดูเลยครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะนี่มันไม่ใช่แค่ดราม่าการเมืองธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการขีดเส้นแบ่งอำนาจที่สำคัญที่สุดเส้นหนึ่งในโลกการเงินเลยนะ ระหว่างฝ่ายบริหารที่เอ่อต้องการผลลัพธ์เร็วๆ ระยะสั้น กับธนาคารกลางที่ถูกออกแบบมาให้มองเกมยาวๆ ความไม่แน่นอนตรงนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่ตลาดกลัวที่สุด
ครับ เรื่องมันเริ่มร้อนขึ้นมาตอนที่คุณพาวเวลออกมามาแถลงการณ์หลังจากมีข่าวเรื่องการสอบสวนทางกฎหมายที่หลายคนมองว่ามีแรงกดดันมาจากทำเนียบขาว เขาพูดประโยคนึงที่แบบเรียบง่ายแต่คมมาก เขาบอกว่าเมื่อ Fed ตั้งอัตราดอกเบี้ยเพื่อประโยชน์สาธารณะ ไม่ใช่ตามแรงกดดันทางการเมือง แรงต้านย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ คือไม่ได้พูดชื่อตรงๆนะ แต่ทุกคนรู้เลยว่าหมายถึงใคร
อืมคำพูดนั้นคือการตอกย้ำหลักการที่เรียกว่าความเป็นอิสระของ Fed เลยค่ะ มันคือหัวใจของระบบการเงินสหรัฐเลยนะ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะคะ Fed เนี่ยเหมือนเป็นวิศวกรเครื่องยนต์ของรถ ส่วนรัฐบาลคือคนขับ คนขับก็อยากจะเหยียบคันเร่งให้มิดเลย เพื่อชนะการแข่งขันตรงหน้า แต่วิศวกรที่ดูแลเครื่องยนต์รู้อยู่แล้วว่า ถ้าเหยียบแบบนี้ต่อไป เครื่องพังแน่หน้าที่ของวิศวกรก็คือต้องเตือนคนขับ ถึงแม้ว่าคนขับจะไม่พอใจก็ตามค่ะ
โอ้โห เป็นภาพที่ชัดเจนมากเลยครับ คือคนขับมองแค่เส้นชัย แต่ Fed ต้องดูแลให้รถคันนี้วิ่งต่อไปได้อีกนาน ถ้างั้น ถ้าเกิดวันหนึ่งวิศวกรยอมตามใจคนขับหมดเลยล่ะครับ อะไรคือสิ่งแรกที่จะพัง
โดมิโนตัวแรกที่จะล้มเลยนะ คือตลาดพันธบัตรค่ะ นักลงทุนทั่วโลกเขาซื้อพันธบัตรสหรัฐ เพราะเชื่อว่าเงินดอลลาร์จะยังคงมูลค่า แต่ถ้าตลาดมองว่า Fed กำลังถูกสั่งให้พิมพ์เงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจตามการเมือง ความเชื่อมั่นตรงนี้จะหายไปทันที เพราะเขาก็จะเริ่มเทขายพันธบัตร หรือไม่ก็เรียกร้องดอกเบี้ยที่สูงขึ้นมากๆ เพื่อชดเชยความเสี่ยง
ฟังดูน่ากลัวมากเลยครับ แล้วมันคงไม่หยุดแค่นั้นใช่ไหมครับ
ไม่หยุดแน่นอนค่ะ ตลาดนี่ความจำดีนะคะ เรื่องแบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรก ในยุค เจ็ดสิบ สมัยประธานาธิบดีนิกสัน ก็เคยมีเรื่องคล้ายๆกันนี้ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่นำไปสู่ภาวะเงินเฟ้อที่คุมไม่อยู่เลยในตอนนั้น พอความเชื่อมั่นในเงินดอลลาร์สั่นคลอน ตลาดหุ้นก็จะปั่นป่วนตามมา เพราะนักลงทุนจะเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า นโยบายที่ออกมาเนี่ย มันมาจากข้อมูลเศรษฐกิจจริง ๆ หรือมาจากอารมณ์ทางการเมืองกันแน่
แล้วอะไรคือแรงจูงใจที่ทำให้ประธานาธิบดีทรัมป์ต้องผลักดันเรื่องนี้ขนาดนั้นครับ ทั้งที่รู้ว่าความเสี่ยงระยะยาวมันสูงมาก
มั่งคั่ง เศรษฐกิจดูดี ซึ่งเป็นเครื่องมือหาเสียงที่ทรงพลังที่สุด มันคือความขัดแย้งแบบคลาสสิกเลยค่ะ ระหว่างผลประโยชน์ทางการเมืองระยะสั้น กับเสถียรภาพเศรษฐกิจในระยะยาว
เข้าใจเลยครับ มันเป็นเรื่องที่คนทั่วไปสัมผัสได้ง่ายกว่าด้วย เพราะคงไม่มีใครบ่นเวลาเห็นพอร์ตหุ้นตัวเองเขียวๆใช่ไหมครับ แต่การจะอธิบายเรื่องเสถียรภาพระยะยาวเนี่ย มันยากกว่าเยอะ และตอนนี้นักวิเคราะห์ในตลาดเขามองเรื่องนี้กันยังไงบ้างครับ
เสียงเตือนดังไปทางเดียวกันหมดเลยค่ะ ว่าถ้าตลาดสิ้นศรัทธาในความเป็นอิสระของ Fed เมื่อไหร่ เราอาจจะได้เห็นเงินทุนไหลออกจากสินทรัพย์ดอลลาร์ไปหาที่ที่ปลอดภัยจากความเสี่ยงทางการเมืองมากกว่า และที่สำคัญ ความผันผวนในตลาดหลังจากนี้อาจจะไม่ได้มาจากตัวเลขเศรษฐกิจอีกต่อไป แต่จะขับเคลื่อนด้วยข่าวลือ แล้วก็ดราม่าทางการเมืองแทน
ทั่วโลก ประมาณว่าพวกเรายังอยู่ฝั่งข้อมูลนะ ไม่ได้อยู่ฝั่งอำนาจ เพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับมา
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ มันคือการเดิมพันที่สูงมาก เป็นการพยายามสร้างความมั่นใจ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อนะคะว่า สุดท้ายแล้ว ตลาดจะเชื่อมั่นในคำพูดนี้ได้นานแค่ไหน อนาคตข้างหน้าอัตราดอกเบี้ยจะสะท้อนข้อมูลเศรษฐกิจจริง ๆ หรือจะสะท้อนแค่สมดุลแห่งอำนาจ และสินทรัพย์ประเภทไหนที่จะกลายเป็นหลุมหลบภัย เมื่อความไม่แน่นอนทางการเมืองกลายเป็นปัจจัยหลัก นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ทุกคนต้องจับตาดูเลยค่ะ
เป็นประเด็นที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้นะครับ และขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานและจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญในโลกคริปโตนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ